สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับปิยะเวท แบทเทิล วิตามินซียูซุนะครับตัวนี้นะจ๊ะเป็นน้ำองุ่นขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำส้มยูซุ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผสมวิตามินซี ช้าก่อน น้ำองุ่นขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำส้มยูซุ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผสมวิตามินซีดูสิจ๊ะข้างหน้าเนี่ยส้มยูซุแบบเต็มที่นะครับไอเราก็นึกว่าแบบใส่แต่ส้มยูซุนะครับความจริงนะครับ main หลักก็คือน้ำองุ่นขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในเรื่องของยูซุนะจ๊ะได้มา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาตรงนะเห็นขวดอย่างนี้นะครับความจริงนะส้มยูซุควรจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่พี่อันชอบคือเฮ้ย ตัวเนี้ยดีไซน์สวยอย่างแรกคือในเรื่องขวดเนี่ยขวดธรรมดามากเลยแต่เมื่อขวดธรรมดานะครับนี่จ้าเขาใส่ลายพวกนี้เข้าไปแล้วเห็นไหมครับการออกแบบดีไซน์อ่ะเฮ้ยทำให้ดูแบบหรูหราขึ้นเยอะเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครเรียนออกแบบมาเราจะเจอปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ยคนออกแบบเก่งคนออกแบบเก่งนะครับนี่ก็คือความวิธีฐานวิธีฐานนะครับในเรื่องการออกแบบชอบชอบครับอ่าตัวนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่เก้ากรัมนะครับมาชิมกันเลยจ้าว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแกะออกมาตึ้ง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  โอเคนะเฮ้ยกลิ่นส้มยูสุหอมหอมหอม โอเคนะไม่บอกพี่อันพี่ก็เชื่อนะครับว่าเฮ้ยเป็น ส้มยูสุมาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะอ่าอีกอย่างนึงครับเขาได้เครื่องหมายนี้นะครับกับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยนะจ๊ะก็อะไรที่ใส่น้ำตาลน้อยนะครับก็ได้เครื่องหมายนี้มานะครับมาชิมกันเลยจ้ะ อ่ะชิมหมดแล้วก็รีวิวรสชาติได้นะครับ ก็อย่างแรกที่ ถือว่า ใช้ได้อย่างหนึ่งครับคือความหวานกำลังพอดีคือกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกถึงน้ำส้มรสชาตินะครับส้มยูสุ แล้วก็ ความหวานกลางๆพูดตรงๆนะ ไม่ <laughs> ได้โจมตีนะครับ อันนี้คือการวิจารณ์โดยสุจริตไอ้เนี่ยเห็นเครื่องหมายนี้นะครับเราก็นึกว่าเนื่องจากพี่เป็นคนไม่ชอบกินหวานไงแล้วพี่เจอเครื่องหมายนี้ก็เอ้ยคาดถึงคาดหวังความไม่หวานนะแต่ถามว่าถ้าเกิดมันหวานทั่วไปขนาดนี้ใช่ไหมมันก็น้อยมาขนาดนี้นะครับแต่ส่วนมากอะที่ได้ตราเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพเนี่ยมันจะอยู่ขนาดนี้นะครับมันก็เลยก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับระหว่าง หวานน้อยกับหวานมากคือหวานกลางๆอ่ะก็ไม่ได้ถือว่าหวานมากอ่ะแต่เห็นเครื่องหมายนี้ไง <laughs> เราก็คาดหวังว่าหวานน้อยๆนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับน้ำส้มยูสุ ได้รสชาติหวานกลางๆคราวนี้เนื้อสัมผัสที่เป็น texture ของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบลื่นๆคือแบบน้ำองุ่นขาวพูดง่ายๆคือว่าที่เรากินทั่วๆไปอ่ะ คุณสังเกตนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำผสมวิตามินซีใช้น้ำองุ่นขาวทั้งหมดเพียงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครนะครับเป็นคนบัญญัตินะครับว่าเอ้ยเอาองุ่นขาวเป็น base นะครับแต่ว่าทุกคนอ่ะใช้เป็น base นี้ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ การกินอ่ะ texture ที่กินอ่ะก็คือเหมือนกับ เจ้าอื่นนะครับเพียงแต่ว่าที่เขาต่างคือเฮ้ยแทนที่จะเป็นรสองุ่นขาวใช่ไหมอันนี้ก็กินเป็นยูสุมาแทนนะครับก็รสชาติยูสุมาแทนก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่ แต่ชอบอ่ะดีไซน์ขวดก็สวยดีแต่ว่าความจริงอ่ะถ้าเกิดเห็นเครื่องหมายนี้นะครับถ้าเกิดหวานได้น้อยกว่านี้ก็จะดีแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กับรสชาติ yuzu อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปลี่ยนเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะแบบจะได้มากกว่านี้นะครับคือคาดหวังไงเราเห็นแบบเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับความจริงก็ถ้าเกิดได้รสชาติ yuzu มากกว่านี้นิดหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่า น้ำส้ม ยูซุ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้จ้ะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำนะครับก็คือเพิ่ม รสชาติส้มยูซุมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ขอหวานน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเห็นเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพอ่ะแต่อันนี้ก็ไม่ถือว่าหวานมากนะก็หวานกลางๆนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่กินหวานไงเราเจอเครื่องหมายอย่างเงี้ยเราจะคาดหวังความที่มันหวานน้อยกว่านี้นะครับโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้จ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ